แบบฝึกหัด สามจุดห้า หน้า เจ็ดสิบหก ถึงหน้า เจ็ดสิบแปด การบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงและนาที ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่งย่อย ขุนเริ่มเล่นฟุตบอลเวลา แปดนาฬิกา ถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ขุนใช้เวลาเล่นฟุตบอล กี่ชั่วโมง กี่นาที เวลาเริ่มต้นคือ แปดนาฬิกานะคะ ถ้า แปดนาฬิกา ถึง เก้านาฬิกานะคะ เท่ากับ หนึ่งชั่วโมง และจาก เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาที เท่ากับ สามสิบ นาทีนะคะ ดังนั้นขุนใช้เวลาในการเล่นฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ข้อที่สองนะคะ แก้วตาเริ่มอ่านหนังสือเวลา สิบสามนาฬิกา ถึงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือ กี่ชั่วโมง กี่นาที จาก สิบสามนาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกานะคะ เท่ากับ สองชั่วโมง และจาก สิบห้านาฬิกา ถึง สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที เท่ากับ ยี่สิบห้า นาที ดังนั้น แก้วตาใช้เวลาอ่านหนังสือ สองชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ข้อที่สามค่ะ พ่อเริ่มทำสวนเวลา หกนาฬิกา ถึงเวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาที พ่อใช้เวลาทำสวนกี่ชั่วโมง กี่นาที จาก หกนาฬิกา ถึง เก้านาฬิกา คิดเป็น สามชั่วโมงนะคะ และจาก เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสิบสองนาที คิดเป็น สิบสอง นาที ดังนั้นพ่อใช้เวลาทำสวน สามชั่วโมง สิบสอง นาที ต่อไปข้อที่สี่นะคะ รถทัวร์ออกเดินทางจากสถานีกรุงเทพ เวลา เก้านาฬิกา ถึงสถานีจังหวัดอุบลราชธานี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที รถทัวร์ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาที ถ้าเรานับจาก เก้านาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็จะเท่ากับ แปด ชั่วโมง และจาก สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที เท่ากับ สิบห้า นาที ดังนั้นรถทัวร์ใช้เวลาเดินทาง แปด ชั่วโมง สิบห้า นาที ข้อที่ห้านะคะ ลุงออกเดินทางจากบ้านเวลา สี่นาฬิกา ถึงบ้านยายเวลา หกนาฬิกาสี่นาที ลุงใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง กี่นาที จาก สี่นาฬิกา ถึง หกนาฬิกานะคะ คิดเป็น สอง ชั่วโมง และจาก หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกาสี่นาที คิดเป็น สี่ นาที ดังนั้นลุงใช้เวลาเดินทาง สอง ชั่วโมง สี่ นาที ต่อไปหน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อหนึ่ง แก้วตาเริ่มเล่นเปียโนเวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที แก้วตาใช้เวลาเล่นเปียโน กี่ชั่วโมง กี่นาที เราจะคิดเป็นชั่วโมงก่อนนะคะ จาก เก้านาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบนาฬิกาสิบห้านาที คือ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และจาก สิบนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาที คิดเป็น สามสิบ นาที ดังนั้นแก้วตาใช้เวลาเล่นเปียโน หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที ข้อที่สองค่ะ พ่อเริ่มตัดหญ้าเวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที พ่อใช้เวลาตัดหญ้ากี่ชั่วโมง กี่นาที เราคิดเป็นชั่วโมงก่อนนะคะ จาก สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที ถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที คิดเป็น สอง ชั่วโมง จาก สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที คิดเป็น แปด นาทีนะคะ ดังนั้นพ่อใช้เวลาในการตัดหญ้า สอง ชั่วโมง แปด นาที ข้อที่สามค่ะ แม่บ้านเริ่มทำงานเวลา เก้านาฬิกาสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แม่บ้านใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมง กี่นาที เราจะนับเป็นชั่วโมงก่อนนะคะ ถ้าจาก เก้านาฬิกาสิบนาที นับไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสิบนาที คิดเป็น เจ็ด ชั่วโมงนะคะ และจาก สิบหกนาฬิกาสิบนาที ไปถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คิดเป็น ยี่สิบ นาที ดังนั้นแม่บ้านใช้เวลาทำงาน เจ็ด ชั่วโมง ยี่สิบ นาที ต่อไปข้อที่สี่ พ่อเริ่มดูภาพยนตร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที พ่อใช้เวลาดูภาพยนตร์ กี่ชั่วโมง กี่นาที จาก ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ไปจนถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที หรือเราจะอ่านว่า ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ได้เท่ากับ สอง ชั่วโมง และจาก ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีถึง ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที คิดเป็น สิบห้า นาที ดังนั้นพ่อใช้เวลาดูภาพยนตร์ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เครื่องบินออกจากสนามบินดอนเมืองเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ถึงสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที เครื่องบินใช้เวลาเดินทาง กี่ชั่วโมง กี่นาที จาก ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที ถึง ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ เท่ากับ หนึ่ง ชั่วโมง และจาก ศูนย์นาฬิกาสิบห้านาที ถึง ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที เท่ากับ สิบห้า นาที ดังนั้นเครื่องบินใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที ข้อที่หกนะคะ โทรทัศน์เริ่มถ่ายทอดสดฟุตบอล เวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบแปดนาที โทรทัศน์ใช้เวลาถ่ายทอดสดฟุตบอล กี่ชั่วโมง กี่นาที ถ้าเรานับจาก ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึง หนึ่งนาฬิกายี่สิบแปดนาที คิดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ และจาก หนึ่งนาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึง หนึ่งนาฬิกาห้าสิบแปดนาที คิดเป็น สามสิบ นาที ดังนั้นโทรทัศน์ใช้เวลาถ่ายทอดสดฟุตบอล หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ พนักงานเริ่มเข้างานเวลา ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที พนักงานใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมง กี่นาที จาก ศูนย์นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ ไปจนถึง เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที คิดเป็น เจ็ด ชั่วโมง และจาก เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที ถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที คิดเป็น ห้า นาทีนะคะ ดังนั้นพนักงานใช้เวลาทำงาน เจ็ด ชั่วโมง ห้า นาที ข้อที่แปดนะคะ พนักงานขับรถทัวร์เริ่มขับรถเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที ถึงเวลา สองนาฬิกายี่สิบเก้านาที พนักงานขับรถทัวร์ใช้เวลาขับรถกี่ชั่วโมง กี่นาที ในข้อนี้นะคะ จาก ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสี่นาที ไปจนถึง ศูนย์นาฬิกาสิบสี่นาทีนะคะ เท่ากับ สอง ชั่วโมง และจาก ศูนย์นาฬิกาสิบสี่นาที ไปจนถึง สองนาฬิกาสิบสี่นาที คิดเป็นอีก สอง ชั่วโมง จาก สองนาฬิกาสิบสี่นาที ไปจนถึง สองนาฬิกายี่สิบเก้านาที คิดเป็น สิบห้า นาทีนะคะ ดังนั้นพนักงานขับรถทัวร์ใช้เวลาขับรถ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาที ต่อไปหน้า เจ็ดสิบแปด ข้อที่สามนะคะ บอกเวลาเริ่มต้นหรือเวลาสิ้นสุด ข้อที่หนึ่ง พ่อใช้เวลาอ่านหนังสือพิมพ์ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า นาที เริ่มต้นคือ แปด นาฬิกานะคะ แปด นาฬิกาถึง เก้า นาฬิกา คือ หนึ่ง ชั่วโมง จาก เก้า นาฬิกา นับไปอีก สิบห้า นาที ได้เวลาสิ้นสุดเป็น เก้านาฬิกาสิบห้า นาที ข้อที่สองค่ะ แม่ใช้เวลาทำอาหารเย็น สองชั่วโมง ยี่สิบ นาที โดยเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที นับไปหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที นับไปอีกหนึ่งชั่วโมง เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที และนับไปอีก ยี่สิบ นาที เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ข้อที่สามนะคะ ถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยเริ่มเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที นับไปอีก หนึ่งชั่วโมง เป็นเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบห้านาที นับไปอีก สิบห้า นาที เป็นเวลา หนึ่งนาฬิกา และนับไปอีก สิบห้า นาที เป็นเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบห้านาที ต่อไปข้อที่สี่นะคะ ลุงใช้เวลาขับรถไปทำงาน หนึ่งชั่วโมง ห้า นาที ให้เวลาสิ้นสุดมานะคะ คือ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ จาก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที คิดเป็น ห้า นาทีนะคะ จาก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าเรานับย้อนไปอีก หนึ่งชั่วโมง ก็จะเป็นเวลา หกนาฬิกาสามสิบนาที ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า ป้าใช้เวลาทำขนม สองชั่วโมง ยี่สิบหก นาที ซึ่งจากเวลาเริ่มต้นนะคะ นับไปอีก สองชั่วโมง ยี่สิบหก นาที เวลาสิ้นสุดคือ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ให้นักเรียนดูตรงนี้นะคะ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที ถ้าเรานับย้อนไปอีก หนึ่งชั่วโมง จะเป็นเวลาเริ่มต้น ซึ่งก็คือเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีนะคะ